มีแต่แบบคอมเมนต์ภาษาอังกฤษอะ
คุณอ่านไม่ออกเหรอคุณอ่านไม่ออกหรือไงแค่ภาษาอังกฤษอะคุณอ่านไม่ออกหรือไง
จากต่างประเทศเลย คุณถามตัวเองก่อน
Hello เนี่ยผมอ่านออก ผมอ่านออก
นอกจากนั้นนะ
I love you I love you too เนี่ยผมอ่านออกทุกคน O W A คืออะไรวะ ขอบคุณมากครับ
เออ
Thank you for gift นะครับ for give me นะฮะ Thank you เอาเอาเอาเหรอ O W A อะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นศัพท์ สั้น
โอ ดับเบิลยู เอ็น หรือเปล่า
A
ดูให้
ขอบคุณมากครับ คุณกุ๊กใหม่นะครับผมสำหรับสร้อยทองนะ
เออเป็นแบบเป็นแสลง
ใช่ใช่
ครับ ตอนนี้ผมมีแต่สร้อยสร้อยสแตนเลสนะฮะ <laughs> มีสร้อยทองมาใส่ได้ที มาเดทกันเหรอคะ
มากินข้าวครับ
มากินข้าวเฉยๆกินข้าวไม่เรียกเดทหรอกครับ ใช่ไหม กินข้าวเรียกเดทปะ
กินข้าวไม่เรียกเดทครับ
ขอบคุณมากครับ คุณมิเบียร์เหรอครับ โอ้หม้อไฟนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหม้อไฟมากนะครับผม ตอนนั้นคุณมาลดแซบไง
ทำไม
คนดูเลยพันกว่า คนนี้แปดร้อย ขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้ครับผม ขอบคุณมากครับ
อะไรนะคืออะไรนะรสแซ่บอ๋อผมไป
ไม่ตอนที่คุณคุณกินของแซ่บๆอ่ะส้มตำอ่ะเออ
ผมไปร้านส้มตำ อ๋อ
โอ้ย
อ๋อโอ้ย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 อะไรอย่างงี้
แปลว่าเขาเขาติดฉาก
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อี พี สิบสองแน่นอนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออของขวัญมาอีกแล้ว
สปาเกตตี้เจม ขอบคุณกิฟต์นะครับ ขอบคุณของขวัญนะครับ พี่โบสั่งอะไรมากิน มันคือ
มันคือเอ่อกะเพรา
ข้าวกะเพราห่อไข่
ไก่ข้าวกะเพราข้าวไข่ห่อกะเพราไข่ครับ
ข้าวไข่ห่อกะเพราไข่
ข้าวไข่ห่อกะเพรา
ไก่หมูหมูเมื่อกี้บอกไก่ไปเลย
ไก่ไก่ข้าวไข่ห่อกะเพราไข่
ดูมาเมาแล้วดูมาเมาแล้วเนี่ย
เออ เขากินลูกอมไปเนี่ย
ก็มาได้นะครับถ้าร้านเนี้ยถ้าเจอถ้าน้องเขายื่นลูกอมฮาร์ทบีทให้ทุกคนอย่ารับนะครับเพราะว่าถ้ารับปุ๊บแล้วตาจะเยิ้มแบบเนี้ย
<laughs>
ไม่รู้ว่าน้องเขาใส่อะไรเข้ามาใน
นี่ผมจะกินให้ทุกคน อ้าว อาหารมาครบแล้วเจมมา
ครบแล้วเหรอไป
ครบแล้ว อินเสิร์ตอาหาร อินเสิร์ตอาหารเฉย
ทุกคนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม
หล่นไหมหล่นไหม
เฮ้ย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 คาวคาว
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น ขอบคุณมากครับสำหรับมงกุฎนะครับ โอ้โหมีบอลลูนด้วยนะฮะ
มงกุฎเท่าไหร่นะ
คุณแนนนี่นะครับ คุณแนนเนียนะครับ คุณนาเนียนะฮะ ผมอ่านยังไง <laughs> ผมต้องอ่านไง
มงกุฎน่าจะประมาณแปดหมื่น ไปแลกเป็นเงินได้
เซเตียมู เตียมู
เขาตอบยังอ่ะ
พูดเหนือได้ไหม พูดไม่ได้เจ้า กินเผื่อด้วยนะครับได้เลยครับผม
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะ มายัง พร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้ว
อ่ะสามสองหนึ่งโอเค
ทะแด
แต่อันนี้อาหารก็มาครบแล้วนะครับผม
ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือความร่อยหรอลงไป ตอนแรกมันจะฟูกว่านี้นะ
เอาผมรออาหารมาครบก่อนไงผมก็เลยแบบเออ
ใช่
ได้
อันนี้ก็เป็นอ่าผมจะเป็นเต็งหนึ่งนะ ผมจะรีวิว อันนี้ก็คือข้าวกะเพราหมูสับนะครับผมไข่ดาวอันนี้ก็เป็น
ใช่ ไข่ดาว นี่ของตากล้องตากล้อง
อันนี้เป็นอ่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าไม่ใช่สปาเกตตี้
สปาเกตตี้หมูสับ
หมูสับ
ซอสแดง
ซอสแดงครับแล้วก็นี่
อ่ะฮะ
เป็น
ข้าว ไข่ห่อกะเพราไก่
ไข่ห่อกะเพรา ไก่
เออ
ดูผสมหมดเลยไก่หมูไข่
ใช่ครับผมแล้วก็นี่เล็กหนา
เดี๋ยวเราจะมีของหวานให้ดูกันอีกทีหนึ่งในตอนท้ายคลิปว่าของหวานของพิเศษสุดพิเศษของร้านนี้นะครับ
เยี่ยม
จะเป็นยังไงนะครับ จะลองไปชิมกันเลยเพราะว่าตอนนี้ผมคงต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วเดี๋ยวยังไงมาบอกรสชาติกันอีก
น่ากินมากเอ้ยไหนขอชิมหน่อยคำหนึ่งคำหนึ่งเออคำหนึ่งคุณต้องเป็นคุณเต็งหนึ่ง
ผมต้องกินเองกันดีกันนะ
เออ ใช่คุณก็ต้องกินเองสิอืมเป็นไงอ้าวเสร็จแล้วเหรอ ไม่ไม่ได้พูดเลย
พูดอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกิฟต์นะครับ คุณบิวบีบิวนะครับผม เราติดตามซีรีส์อยู่นะครับ ได้เลยครับผมแล้วแซบ
เป็นจะไดจีจิเนี่ยเป็นจะได
เป็นจังใดเฮ้ย คนใส่แว่นให้
ทางร้านนี้เป็นนี่เป็นของพวกคุณนะครับทางร้านนี้
ขอบคุณมากครับ ทางร้านนี้ผมผมจองไว้แล้วครับ ทางร้านนี้ ขอบคุณสำหรับหม้อไฟด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พี่โบกินอย่างเดียวนะครับ พี่โบเขาแบบไม่สนอะไรนะฮะตอนนี้
ไม่สนอะไรไม่ใช่ช่องผมอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อช่องนี้ไม่ใช่ช่องของเราสองคน
เออ เฮ้ย
อันไหนอันไหน
ไม่ใช่แล้วเพราะว่ามีมึงเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เป็นสามละ <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับสร้อยทอง TikTok เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ Thank for give me นะครับผม Thank you follow me วันนี้ก็จะเข้ามาในโอกาสขอบคุณนะครับ Thank you สี่ร้อย เค สี่แสนคนนะครับ โอ้โห ใส่แว่น ใส่แว่นบางทีไม่ใส่ใส่ไม่ทัน ขอบคุณกิฟต์นะครับ ขอบคุณ สี่แสน เค นะครับผมจริงๆ คอนเทนต์หลักของวันนี้เลย
อืม
ก็คือมาขอบขอบคุณใช่ตอนนี้ TikTok ผมคนติดตาม สี่แสน แล้ว
อืมอืม
ขอบคุณนะครับ Thank you for เฮ้ย follow me ใส่แว่นมาอีกแล้ว Hello Bank ทรนิน Hello พี่ใส่แว่นไม่ทัน เออ ใช่ ต้องใส่แว่นใหม่ แล้วบอกผมก่อนด้วยนะ ผมจะได้แบบเรียกพี่เขาทันนะครับ พี่เขาห่วงกิน
สวัสดีครับผมโบนัสโทรพีครับ
จะสั่งกระเป๋าชอบสีไหน
เราเล่นเราเล่น
มีสีไหนบ้างให้เขาเลือก
อ่า กระเป๋ามีเออยิ้มเลยคุณพี่
อืม
กระเป๋ามีแต่สีเบจนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นสองฟอนต์ก็คือ หนึ่งมันจะมีหนึ่งฟอนต์เนี่ย ตัวข้างบนเป็นสีแดง ตัวข้างล่างเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็หนึ่งตัวเนี่ยอีกอีกใบหนึ่งก็จะเป็นตัวข้างบนสีน้ำเงิน ข้างล่างสีแดง เดี๋ยวไงรายละเอียดเนี่ยรอได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะออกแบบมากับ กับถุงผ้า เป็นกราฟิกออกมาหนึ่งสอง ทุกคนก็แล้วก็จะเปิด pre-order
ธุรกิจครอบครัวแหละ อ๋อ พี่พีทสวัสดีครับ พี่พีทหนังหน้าโรงนะครับผม
สวัสดีครับ เมื่อไหร่จะได้ดูครับ ผมจะได้ไปออก อี พี สองไหมเนี่ย เขาจะชวนเราไปออก
อืม
อี พี สองไหมเนี่ย
ผมโป๊แตกไปแล้วอะ ประเด็นอะ
จบจัด
ผมโป๊แตกแล้วทุกคน ขอบคุณโจ๊กตุ๊กๆนะครับ คุณ เอส เอ็ม เอส นะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โห มีตุ๊กๆมาด้วย
ตัวสั่นเหรอตัวสั่น
สุลต่าน สุลต่านด้อมนะฮะ ยอมมากจริงๆ คนคนนี้
เมื่อก่อนเป็นคุณทรงเมลินนะ ล่าสุดก็คือเป็นคุณเอเอ
อืม
ทำไมมันเยอะอะ มาคุยกันหน่อยนะ มันทุกอันเลยอ่ะ พี่อะ
Love you too หน้าลก หน้าลก หน้าลกอะไรเอ่ย
จะพิมพ์น่ารักหรือเปล่า
อืม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ไลฟ์นานอย่างอุ๊ย ใครหอมแก้ม จุกน้อย สวัสดีครับ ผมจุกเองครับ
จุกป่ะปกติจุกป่ะ
ฮะ
จุกป่ะ
ปกติผมไม่ ผมไม่มัดจุกนะครับ ปกติผมก็ ผมก็ มันจิ้มตาไง ผมก็เลยต้องมัดจุก น่ารักขอบคุณมากครับ
รสชาติมันแบบแปลกๆ
ขอบคุณครับ เพลงดีจุง ได้ยินเพลงด้วยเหรอ เพลงดีนะครับ ขอบคุณหม้อไฟนะครับ
ทำไมคุณมารยาทดีอ่ะมือแบบมืออ่อนตีนอ่อนจังเอ้ยมืออ่อนเท้าอ่อนจริงนะครับแบบว่า ใครส่งอะไรให้ก็ไหว้ตลอดเลย
ผมก็เท้าอ่อนจากคุณนะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
ผมก็เท้าอ่อนจากคุณนะ
ทำไม
ก็ไหว้ให้คุณตลอดไงไหว้สวัสดีเจอคุณ
ทำไหว้อีกไหว้
ขอบคุณมากครับ
น่ารัก
พี่โบดื่มน้ำอะไรเหรอคะ เออ นี่นะครับ
เหมือนเป็นน้ำองุ่นนะครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันเขาสั่งอะไร แต่ผมผมเนี่ยเป็นโอริโอปั่นอร่อยมาก
หลังจากเล่นซีรีส์เสร็จก็จัดเลยใช่ไหม หวานจัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยลด ลดเดือนหน้าแล้วกันนะ
ไม่ทันละมั้ง
เนี่ยแหละครีม อื้อหือ พี่แบงค์กินข้าวกับอะไรครับ พี่แบงค์กินข้าวกับกะเพรา หมูสับไข่ดาวนะครับผม
ของโปรดของโปรด
ขอบคุณเอส
โอ้โหมาอีกแล้ว
เอ็ม เอสนะครับผม โอ้โห มาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม Thank you for give me ครับ Thank you for support me ครับผม
กินข้าวกับเรา ไง
I love you too. Happy birthday. ขอบคุณนะครับ Love you นะฮะ Love you. Hello เวียดนาม
อืม
Hi from Vietnam. Hi.
ว้าว
โอ้ไม่ครับ นี่เลยอันนี้ผมอยากจะรู้
จะสุดแล้ว
ได้ครับ ได้เลยครับ
แล้วเข้าไลน์ได้จริงๆเหรอ
ทุกคนดูเขาได้ ดูจะเกินยี่สิบคนแล้ว
อ่า
อืมมันไม่ถ่าย
นี่คือเมนูถ่ายต้องถ่าย นี่คือเมนูเด็ดของวันนี้นะครับผม
น้องไม่ได้เอาซอสอะไรมาให้เลยขอโทษเดี๋ยวพี่เลี้ยวให้
โดบ โดบยากันหน่อยนะครับ นี่
พอแล้วพอแล้ว
อี พี นี้โดบยา ต้องชิม ต้องชิม very good
มันคืออะไร
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
คุณยังไม่ได้กินเลยคุณอวยไปเรื่อยอ่ะ
ผม ผมเห็นมันน่ากินดีอ่ะ
แล้วคุณก็อวยไปแล้วว่าสุดยอด
เออ มันสุดยอด มันสวยมากเลย มันพี่ตรงไหนฮะ
คุณยังไม่ได้กินเลยยังไม่รู้รสชาติเลย
เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า
อันนี้คือเมนูปริศนา
เมนูปริศนานะครับ แต่นี่ยังไม่ใช่ special ของเรานะครับ ที่เราบอกไว้ แต่ว่าผมเห็นแล้วมันน่ากินมาก
อันนี้แค่คือแค่แบบเรียกน้ำย่อย
มันเป็นเหมือนเยลลี่ ใช่ เนี่ย ทุกคนอยากลองไหมครับ จะลองฉีดยาไหมฮะ
ขอโทษนะคะทานไปจนเกือบหมดแล้วลืมเอาซอสมา
ฉีดยาไหมครับผม
ติดเรทนะคุณนะ
ติดเลทเลย
อยู่คุณไปถามได้ไงว่าแบบเออฉีดยาไหมครับ
สรุปช่องใครช่องผมนะครับผมตอนนี้ ช่องผมครับ
เอออยู่ๆก็ไปถามฉีดยาไหมครับ
อะไร
เป็นหมอ
เฮ้ยแบตจะหมดแล้วแดงแป๊ดเลยเนี่ย
คุณเป็นหมออยู่ๆไปขอฉีดยงฉีดยาคนอื่นนะ
เฮ้ยแบตแบตจะหมดจริงนะน่ะ ไม่เอาที่ชามด้วย
อ่านไม่ทันเลยจรัน
อ่านไม่ทันจริงครับทุกคน
คุณไม่อ่าน
ไม่เห็นพี่โบแล้ว
ไม่ครับเขาไม่ใส่ใจแฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอครับ
อยู่กับใครอ่ะ เจอก็อยู่กับพี่โบนะครับ แล้วก็มีน้องเจมส์นะครับ ผมเป็นตากล้องของเรานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ต้องต้องเรียกว่า พี่เจมส์
Thank you for gift พี่เจมส์เหรอฮะ
ใช่ต้องเรียกว่าพี่เจมส์
อ๋อ ไอเจมส์ได้ป่ะ
มาจบไม่มี อี พี ต่อไปละ
<laughs> พี่เจมส์ครับ เดี๋ยวมีคนตัดต่อครับ คุณแคสซ่านะครับ
เจมบอกว่าเจม
ขอบคุณมากครับ คุณบิวบีบิวนะครับผม
เจมบอกว่าเจม เจมชื่นใจมากเลยนะครับที่ทุกที่การตอบรับว่า
โอ้โหใส่สร้อยทองสร้อยเพชร
อี พี หนึ่งดีมากคนดูแบบเกือบเจ็ดหมื่นแล้วตอนนั้น
เฮ้ย
เราเป็นคนตัดที่เราชื่นใจครับ
ใช่
จริงๆ
ใครยังใครยังไม่ได้ดูนะครับผม
แต่ชื่นใจอย่างเดียวไม่ไม่ทำให้ท้องอิ่มนะครับทุกคนก็ไป donate ให้น้องเจมได้นะครับ
ใช่ ก็ตอนนี้
donate ผ่านผมนะครับห้าม donate ผ่านอองแบงค์ถ้า donate ผ่านอองแบงค์ยังไม่ถึงเจมครับ
ไม่ใครอยากสนับสนุนผมก็ไปไปติดตามฝากติดตามนะครับช่อง
ไม่เขาเขาสนับสนุนเจมอยู่เขาพูดถึงเรื่องสนับสนุนเจมอยู่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เจมกับผมคือช่องเดียวกัน
จะเอาเข้าตัวเอง
อะไรอะไร
ฮะ
ผมเป็นหุ้นกัน
ไม่ อ่านถามเจมมันเจมเข้าเดียวกันหรือเปล่า
ช่องคุณผู้ชายของหวานน่ะทำร่วมกัน
เอาเหรอเอาแล้วผมได้อะไร
อืม ฮะ
ผมได้อะไร
พอคุณไปทำช่องเดี่ยวคุณไม่ได้อะไรแล้วไง คุณแยกมาทำช่องเดี่ยวแล้ว
ผมทำให้พวกคุณสองคน
ฮัลโหลครับ ว่า
ไม่คือผมอะ มีช่องของพวกผมสองคนอยู่แล้วก็คือคุณผู้ชายของหวานนะครับ
เรื่องอะไรนะ เต้นเหรอ
แล้วตอนเนี้ยเขาแบบ
เพลงเต้นไม่ไม่ต้องก็ได้พี่
เขาแยกไปทำเดี่ยวแล้วอะผมก็เออเขาก็ไม่อยากทำกับผมแล้วแหละอะไรเงี้ย
ถ้าเขา เออ
ไม่อยากทำช่องของหวานกับผมแล้วแหละ
เพลงเดียวเต็มเลยเหรอ คือ อ๋อแต่ถ้าจะเต้นถ้ามีเต้นด้วยก็คือไม่ต้องร้องเต็มถูกไหม
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับคุณผู้ชายคุณผู้ชายของหวานใช่ไหม
ใช่
คุณผู้ชายของหวานนะครับ ก็ฝากไปดูเลยนะครับ ผมฝากไปติดตามด้วยนะครับ เราก็จะมี อี พี สาม ออกมาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันเนี้ย
เอองั้นก็ร้องเต็มเพลงเดียวเดี๋ยวผมไปฝึกเอา
วันเนี้ยคือวันที่มาถ่าย
คุณผู้ชมของหวานเกี่ยวกับอะไรครับผม
จำได้อยู่แล้ว
คอนเทนต์ก็คือคุยเล่นๆครับ ไม่มีอะไรเดินเล่น
วัน
แล้วก็
เอาพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ว่าง
แต่ว่าก็คือ special หน่อยก็คือทุกคลิปผมจะจะพาไปกินของหวานสุด
เออตกใจหมด
special ตามร้านนะครับผม
โอเคโอเคพี่ กี่โมงอะ
ซึ่งอันเนี้ยผมให้ดูไปแล้ว ผมให้ดูไปแล้ว แต่ว่า
ส่งให้ผมด้วยนะส่งให้ผมด้วย
เมนู special อีกเมนูหนึ่งที่ผมสั่งไปเนี่ย ผมไม่ให้ดูทาง TikTok ทุกคนต้องไปตามดูทาง
ใช่ใช่ใช่
YouTube เอาเองนะครับผม
ส่งให้ผมด้วยนะ
ๆแบตจะพอไหมเนี่ย
อ่าไม่ ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะ
โอเคครับ
ไม่ special จริงนะครับ Hola Happy birthday
ต้องมาตามมาดู
Thank you for give me นะครับผม
ปอมีสิ
รอครับ รอครับ ได้เลยครับผมครับ
ออกอะไร
เจมส์สู้ๆนะเจมส์
อืม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามใหม่เนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบโอ้ เตียหมู ขอคาถาสอบหน่อย
เรียหมกแปลว่าอะไร
เตียหมูแปลว่าฉันรักคุณ
ศึกษามาดีศึกษามาดี
แล้วอายิโนโมโตะแปลว่าอะไร
ผลิตมาจากธรรมชาติ
ครับ
แมตช์มันเหลือแดงแล้วอะ
ได้ได้
แดงจริงนะเนี่ย เป็นกล้องโทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์มาได้อยู่ กล้องโทรศัพท์พี่โบได้ไหม ถ้ามันแบตไม่พอ
ได้ หกสิบนาที
ได้อยู่นะ ได้สอง อี พี แล้วมั้งเนี่ย
โห หมูอาจารย์หมู
พี่โบซื้ออะไรให้ พี่โบเหรอครับ อ๋อพี่พี่โบไม่ได้ซื้ออะไรให้นะครับ แต่ว่าพี่โบจะเลี้ยง มื้อนี้ทั้งมื้อเลยนะครับผม ใช่ไหมพี่
ใช่ก็เดี๋ยวน้องแอลน้องแบงค์เอาเงิน TikTok เนี่ยโอนให้พี่ปุ๊บแล้วพี่ก็เอาเลี้ยง
ได้ เฮ้ย อันนี้ของนี่ผมสั่งมาเองเป็นบอย ใช่ผมผมสั่งเอง
ใช่เหรอ
ใช่
กินได้ปะ
ก็ยังจบกันอยู่ กินเลยกินเลยกินเลย
นี่อะไร
คือผมสั่งมาผมสั่งเฟรนช์ฟรายมาครับ
เป็นไฟ
ตอนนี้พี่โบนัสก็เอาไปกินหมดแล้วนะครับ
เวอร์เวอร์ กินชิ้นเดียวบอกหมด
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รอที่ Gen Y Season สองครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม น้ำลายผมจะไหลอ่ะ
มีซีซั่นสองด้วยเหรอ
อืม
มีด้วยเหรอ ไปต่อได้ด้วยเหรอเนี่ย
อืม
สุดยอดไปเลย
อร่อยไหม อร่อยมากครับผม
พอละมั้ง
ตอนนั้นคุณไลฟ์สองชั่วโมงป่ะ ผมจำได้
ไม่ถึงชั่วโมงกว่า
ถึง ตอนนี้ผมไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว
แต่คนดูผมประมาณพันพันสองนะ
เขาบอกว่าคนดูเขาพันพันกว่าครับ
อืม
ถ้าผมคนดูไม่ถึงพันผมไม่เลิกไลฟ์ได้ไหม
แบตหมดก็ไม่ถึงหรอกมึงอะ
ได้ยินไหมครับทุกคน ได้ยินไหมครับ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไป เนี่ยเขาหอมแก้มพี่โบอีกอะ แกงมากยาวๆไป เออ แกงน้องพี่อ่ะ เขาเป็นคนเนี้ยครับ ตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
มาทุกอันที่สปอนเซอร์ไม่เข้าอ่ะ
ก็หน่อยไป
อืมทำอะไรอ่ะพี่บอลทำอะไรอ่ะ ขึ้นใหม่
ไม่ได้ติดเลทติดเลท
ติดเหลืองแน่ติดเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
เออมันฉีดไม่ออก
Thank you คุณแฮปปี้นะครับผม
มันต้องกินเปล่า
สังเกตคนข้างหลังนะ <laughs> เอาอันนี้อีกหน่อยอร่อยปะกินไม่เลิกเลยครับคนนี้ ลูกร้องแล้ว
ข้นๆอ่ะ ลองดิเจงลอง
ขอบคุณนะครับคุณกุ๊กนะครับโหเพชรมาอีกแล้ว แม่โบดูฟินเขาบอก
อยากไปจังแต่ตังค์ไม่มี
เหมือนเด็กกินยา
ฉี่สลิง
ใส่ลิงก์
หืมบีบยากมาก
อืม
เผลอๆพวกเข้าปาก
บีบแรง
เออมันกินยากจริง
ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ด้วยนะครับ พรุ่งนี้สอบ จงทำดี จงทำดี จงทำดีครับผม
มันเป็นวุ้น
ๆใช่มันวุ้น
ใช่มันเป็นวุ้น
มันเป็นยาแก้ไอเว้ยมันยาแก้ไอ มันเป็นยาแก้ไอจริงนะ
เอามันเป็นใส่ไซลิงมาก็ต้องเป็นยาดิ
ผสมอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย หน่วยเลยนะหน่วยหน่วย
เขาบอกลูกร้องแล้ว
จะปิดไลน์แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเลี้ยงไปเลี้ยงน้องก่อนนะครับน้องรออ่ะ
ที่หลังผมเป็นไลฟ์กับพี่แบงค์หนึ่งละพี่แบงค์หนึ่งนี่ตอนผมจะไลฟ์จะจะปิดไลฟ์ในแบบ ห้ามปิดไลฟ์จนกว่าจะได้ที่หนึ่งแต่นี้แบบปิดเลยปิดเลยจะไปแล้วนะครับ จะไปแล้วนะครับดู
ได้ที่หนึ่งอะไรวะ
ตอนนั้นเขาไปห้องผมเขาไปเล่น พับจี แล้วเขาเล่นไม่ชนะ แล้วเขาก็แบบว่าทุกคนห้ามไปนะครับ ทุกคนเข้ามาดูผม cast เกมผมรู้ ทุกคน
เมื่อวันนี้เขาไม่ถ่ายงานเลยอะกุชชี่แต่ดูกุชชี่ด้วย
ไม่รู้อะ เขาไม่เขาจะให้ผมปิดไลฟ์ให้ได้เลยครับคนเนี้ย ผมต้องทำผมต้องทำยังไงกับเขาดี
ลูกลูกร้องนะลูกร้องแล้ว
รักเหมือนกันนะครับ คุณบอกว่าอะไรนะ
น้องร้องแล้วอะเลิกร้อง
เขาบอกไม่ปิดไม่ปิดอย่างเงี้ย bye bye ครับ ใครจะไปแล้ว
ชอบความแบบไล่เสียงอะ
bye bye นะครับ ขอ TikTok คู่ได้ไหม เฮ้ยผมเพิ่งลงไปที่ผมเดินผลักหน้าเขาอะ
รายการสด
แบงค์ลองสู้เลย ผมจะลองสู้ได้ไงครับ ผมเป็นเสาหลักของบ้านผมจะมาร้องไห้ได้ไงครับ
วันพฤหัสผมต้องร้องเพลง ฉันเลือกเองสด
อ้าวคุณก็ลองสดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อืม
ไม่หมายถึงร้องสดในรายการเต็มเพลงอ่ะ คนเดียว
อ๋อ คนเดียวใช่ไหม
อืม
สบาย ชิวๆ
ฉันเองฉันเองฉันที่หลงรัก
ถ้าแค่นี้พี่ทำไม่ได้พี่ก็เลิกเป็นบอยแบนด์เถอะ
รัก รักเธอรักเพราะฉันไม่รู้เล่นกับไฟ
นี่เป็นหมดแล้ว
รอไลฟ์คู่กันนานมากนี่ครับผมได้ไลฟ์แล้ว วิปเอาวิปครีมปะแป้งพี่โบนัสขอได้เลยครับผม มันเป็นเรื่องที่ของง่ายๆแค่นี้ครับ
อืม
สิวขึ้น
มันไม่อิ่มวะ
เออไม่อิ่มอ่ะ
เฮ้ย ดูยุบยุบไปเยอะเลย อยากให้ไลฟ์ ไอ จี บ้างผมเพิ่งไลฟ์ ไอ จี ไปนะครับผมสลับกันบ้างนะฮะ
คุณไม่รีบกินมันก็ระเหยเป็นไฟอ่ะ
ไม่ไปแล้วเหย
ระเหย
อืมระเหย
เป็นไฟระเหยได้ด้วยเหรอ
เออระเหยหมดแล้ว
ผมได้ข่าวว่าคุณจ้วงเอาจ้วงเอา
กินมันเดียวเอง มันกินสลิง
ลองกินดิกินยัง
ดี กินน้อยๆเป็นยาบำรุง
เขาโดบเขาโดบไม่หยุดเลยครับคนเนี้ย กินให้คุณผู้ชมดู
แล้วสีเหลืองอร่อยอ่ะ
มันคือรสอะไรสับปะรดเหรอ
รถเอ็มร้อย
เหรอ
รถเอ็มร้อย เราเล่นเราเล่นไม่รู้หรอก
แม่โบจะไปร้องเพลงรายการอะไรคะ
เออเหมือนเอ็มร้อยเลย เขายังไม่ พี่บิ๊กไม่ได้บอกรายการมาครับ แต่ต้องลองสด
แม่โบติดใจแหละ นี่ครับดูดไม่เลิกเลยฮะทุกคน อร่อยใช่ไหมอ่ะเขาถาม ขอบคุณรถตุ๊กๆนะครับผมผมเกือบมองไม่เห็นเกือบมองไม่ทัน
เออ
พี่บนโซคิว พี่พี่โบพี่บนโซคิว เป็นพี่โบกับพี่พลรวมกัน พี่บน
พล โบพลนะครับโบพล
บ๊ายบายครับ ป้อนพ่อหน่อย Hi from Indonesia ใครกินเก่งกว่ากันก็ต้องเป็นพี่ก็ต้องเป็นพี่โบนัสอยู่แล้วปะครับ ผมมากินไม่เก่ง
โหสามทุ่มแล้วเหรอ
เออ
My god
โอเค งั้นน่าจะได้เลิกที่ผมจะไปกินข้าวต่อแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่เข้ามาดูนะฮะ
แบงค์โกหกครับกินข้าวหมดแล้วครับแบงค์โกหกครับทุกคน
ผมจะสั่งเพิ่ม
อ๋อสั่งเพิ่ม
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่